อึ้งทั้งสตู เด็กฝึก YG โชว์ทักษะอันน่าทึ่งในรายการ youthwithyou
向我的憧憬，顺其自然，别做太多打算，烦心事偶尔。
สองสาวชาวจีน เจนหวังและวิกกี้เว่ยหนึ่งใน Baby Monster กลุ่มเด็กฝึกจาก Shining Star Entertainment ซึ่งเป็นบริษัทลูกของค่าย YG Entertainment ที่อยู่ในประเทศจีน พวกเธอได้โชว์ความสามารถเป็นครั้งแรกในรายการ youthwithYou พวกเธอได้แนะนำตัวว่าเป็น Baby Monster ชื่อที่เหล่าแฟนๆ ค่าย YG รู้สึกคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะก่อนหน้า YG เพิ่งจะจดทะเบียนการค้าสำหรับชื่อ Baby Monster ไปได้ไม่นาน หลังยืนยันแผนการที่จะเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่ายอย่างเป็นทางการในปีนี้ ประทับใจให้กับเหล่าเมนเทอร์ด้วยการแสดงที่น่าทึ่งทำให้พวกเธอถูกจัดอันดับอยู่ในคลาส B พวกเขายังกล่าวอีกว่า เด็กฝึกกลุ่มเดียวกับเจนหวังและวิกกี้เว่ยได้แต่งเพลงที่พวกเธอใช้แสดงในรายการ เด็กฝึกของ YG ไม่ได้